อ่ามุดดงมุดป่าไปแล้วมุดดงมุดป่ามาจากไหนนั่นน่ะ เอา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 เข้าไปมั่วแล้ว ดูเขาเอ้ยชิตะเอา เอาละเอาจะขึ้นแล้วครับตัวนี้ จะขึ้นละขึ้นแล้ว <laughs> รถทิ้งรถแล้วทิ้งรถขึ้นแล้ว ไม่ใช่มาแอบเยี่ยวนะ <laughs> เอาละมาแล้วครับตอนนี้ มาแล้ว เออเออ มาแล้วเนี่ยเออ โอ้เสียงดังอยู่คนเดียว เสียงดังกว่าชาวบ้านเขาอีก ไปแอบส่องอะไรอยู่ตรงนั้น กว่าจะลงมาได้ <laughs> เล่นทั้งวันเลยวันนี้วิ่งทั้งวันเลยเออ กลับกันหมดแล้วเล่นอยู่คนเดียวแล้วทีนี้ อ่ะ ทุ่มหนึ่งแล้วยังไม่ขึ้นบ้านอีก เล่นอยู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ย เพื่อนกลับกันหมดแล้วไม่มีใครอยู่แล้ว หนึ่งทุ่มแล้ว เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วอยากจะกลับแล้วเอา เอารถมาให้ตาแบกเอาขึ้นหลังอีกโอ้ตายกูตายกันเลยมันจะถึงบ้านไหมเนี่ย โอ้ตายแล้วตายแล้วไปกลับบ้านเรา กลับบ้านเราแล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวดีๆก่อน ฮึบฮึบอ่า อ่าโอ้ย เหนื่อยแล้วครับ เหนื่อยแล้วครับจะกลับแล้วครับ กลับบ้านแล้วครับ อีกหนึ่งกิโล ทั้งแบกทั้งรถทั้งคนล่ะตอนกลับ ตอนมานี่โห ขับรถฉิวฉิวนำหน้าเราอย่างเดียวเลยเราวิ่งตาม นะ ตอนกลับเลยดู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 สภาพ ดูสภาพเขา หมดสภาพ